สวัสดีครับ พามาเยี่ยมชมสวนครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนาน บรรยากาศในสวนก็สิครึมๆครับมื้อนี้ จั่งฝนสิตกนี่ล่ะ เอาสมาชิก มาต้อนรับเป็นเช่นเคย ครับ แดงอินเดียก็ติดแดงดีไม่ดีอยู่เลยครับเนี่ย ดกดีครับแดงอินเดีย ท่านได้เก็บน้ำเพิ่นง่ายนะครับพอได้เป็นหน่วย ถือว่าดก เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ ส่วนตั้งหนาจะเป็นแดงอินเดียหมดเลยครับเนี่ย ลมดีครับมื้อนี้ ลมดกอะ พอสมควรอยู่ครับ นี่ประมาณนิ้วมือนี่ครับ เด็กสองเดือนพุ่นครับก็สิได้เก็บน้ำเพิ่น เป็นช่วงปีใหม่พอดีมั้งเนี่ย ดกก็ประมาณนี้ครับ คนสงสัยว่ามันคือสีสีบ่แดง นี่ฮะนี่แหละครับ จึงน้อยผลครับมันถึงสีแดง อากาศมันต้องเย็นกว่านี้แสงต้องหลายพอสมควรนะครับ ช่วงนี้อากาศยังบ่เย็นปานใด มีบางหน่วยครับเริ่มแดงเลยนี่ เริ่มแดงเล็กน้อย พามาเบิ่งสามรสต้นนี้ครับ อยู่ กลางดงแดงอินเดีย โอ้หน่วยดูคักว่ะ นี่กินได้ไหมครับ ต้นนี้จะเป็นแดงอินเดียทั้งหมดครับ น้อยก็เริ่มขอสีแน่แล้วครับ หลายสายพันธุ์ครับแปลงนี้ มันเป็น สามรสเหรียญทอง แล้วก็พวกไต้หวันทั้งหลายครับ ก็เป็นสามรสใน แปลงของแดงอินเดียครับ ถือว่าได้เกสรแดงอินเดียผสมนี่ถือว่าติดคักอยู่เลยครับเนี่ย ลองเบิ่งนะครับ ส่วนใดเห็นไว้บ่ค่อยติดนี่ แนะนำว่าเอาแดงอินเดียไป เสียบปนไว้เบิ่ง ติดคักอยู่เลยครับนี่ งาเดียวยังคักปานนี้ครับนี่ ติดคือกันมาสู้งาเลย เห็นเม็ดเม็ดนี่มันจะหน่วยยังหน่วยคักๆเลยพี่น้อง ภาพเบื้องต้นทั้งนี้ครับ ต้นนี้ครับเพิ่นสิติดหน่วยก้อนหมู่ เริ่มเข้าสีแน่แล้วครับ อันนี้สามรสครับ มันจะมาต่อย มันความดกครับนี่ ลองเบิ่งนะครับผู้ใดสวนไหนบ่ค่อยติดนี่ เอาแดงอินเดียไป ปลูกปนไว้หลดครับ นี่ก็สามรสครับ สามรสกระดกดีครับนี่ บ่ธรรมดา สายพันธุ์ที่ดกกว่าบ้านกว่าเมืองเขาก็แม่นอันนี้แหละครับนี่ เหรียญทอง โอ้ดกคักอีพันธุ์นี่ สวนก็เหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละครับ ก็พอได้กินกับแก้วอยู่ บรรยากาศก็ร่มคักครับช่วงนี้เริ่มเข้าหนาวแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็สิพาย่างชมประมาณนี้ครับ สงสัยจุดใดอยากเบิ่งจุดใดก็ คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่ง ขอบคุณครับ